มาดูเรื่องนี้ต่อค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราจะใช้เป็นหลักฐานอะไรต่างๆ
อืม
นานาบนท้องถนนเนี่ย
อืมอืม
ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีความยุ่งยากในการไปขอ
เวลามีอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ซึ่งมันจะเป็นหลักฐานสำคัญนะคะ เวลาที่เกิดคดงคดีอะไรขึ้นมาบนท้องถนน แล้วมีการโต้เถียงกันอะไรอย่างเงี้ย ทางผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกทม แจ้งบอกว่าสำนักการจราจรและขนส่งเขาพร้อมที่จะให้บริการคัดลอกข้อมูลจากกล้องให้กับประชาชนได้แล้ว
อ๋อเราไปเอาภาพมาได้ง่ายขึ้น
อ่า เอาภาพมาได้ง่ายขึ้น เขาก็เนี่ยแจ้งมานะคะ มันจะมี สอง แบบ แบบออนไซต์ก็จะเป็นการให้บริการคัดลอกข้อมูลภาพผ่านศูนย์กล้องวงจรปิด สิบสาม แห่ง แล้วก็แบบออนไลน์ ก็เราสามารถแจ้งความประสงค์และดาวน์โหลดข้อมูลภาพได้เลยนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ CCTV ดอท แบงค็อก ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ at CCTVBANGKOK ก็ได้
อืม
ควรขอทันทีหลังจากเกิดเหตุ ภาพมันจะได้ไม่โดนบันทึกทับ